Dembele. Vitinha on his way. Here's Doué looking for his second. Hakimi. Barcola. Helped on again by Barcola.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามากับกล่องของ Topps นะครับ ทีมแชมป์ UCL ล่าสุดครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมน ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องทีมเซตประจำปีซีซั่นนี้เลยครับ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่เพิ่งจะจบไปแล้วก็ได้แชมป์ในบั้นปลายนะครับ เป็นแชมป์ที่ พี เอส จี รอคอยมานานมากนะครับ และในที่สุดด้วยขุมกำลังพลังหนุ่มและก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ครั้งแรกของถ้วยใบใหญ่ยุโรปกลับมาได้นะครับเพราะกล่องนี้นะครับก็จะได้ลุ้นลายเซ็นนะครับ หรือว่าเป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับ หรือว่ามีทั้งลายเซ็นแล้วก็ชิ้นส่วนเสื้อนะครับ หนึ่งใบแน่นอนครับ โดยมีทั้งหมดนะครับ หกแพ็คเล็กๆครับ แต่ละแพ็คมีการ์ด ห้า ใบ ซึ่งรวมทั้งหมดก็คือ สามสิบ ใบนั่นเองนะครับ ก็การ์ดจะมีทั้ง base card นะครับ มี First Team ครับ Parisian Performers นะครับ Impetus เหรอ แล้วก็ Bona Fide Baller นะครับ เอาละครับ เรามาลองดูกันนะครับ ก็กล่องก็ผมแกะซีลไว้แล้วนะครับ ก็ข้างในก็จะมีซองทั้งหมด หก ซองนะครับ ตามนี้เลย อืม นี่ อันนี้เฉยๆ เฉยๆเนาะ นี่อันนี้ดูแข็งๆแฮะ นี่ดูเฉยๆเนาะ อืม ดูเฉยๆเนาะ อืม ซองเนี้ยดูแข็งๆ แปลกๆ แต่ว่าจากประสบการณ์คราวที่แล้วครับ <laughs> มันน่าจะเป็นลายเซ็น ซึ่ง เอ่อ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ ใบ เอ่อ เหมือนเป็นพลาสติกบังนะครับ ก็ไว้หลังสุดเลย โอเค เดี๋ยว เอาละครับ ไปคว้ากรรไกรมาละ เราจะได้ไม่ไกลกัน เอ้ย ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะซองแรกกันเลยนะครับ ขอซองแบบ ซองนี้แล้วกัน มา เริ่ม เอาละครับ แกะออกมา โห ติดแน่นมากเลย อะไรเนี่ย โอ้ การ์ดหันหลังด้วย <laughs> เดี๋ยวนะนาย เออ เออ มาครับ ใบแรกครับ เป็นนูโน่เบนเดสครับผม ใบที่สองเป็นโยรามซากิเหรอ ฮะ เอ้ย อีคังอินครับ นักเตะเกาหลีใต้ของเรา แล้วก็เป็นมิลานสคีเนียครับผม แล้วก็เป็นใบสุดท้ายครับ เฮ้ย เป็นการ์ดใบรันนี่เอง โห มีหน้าล่ะ กลับหลังหันให้ซะด้วย ใบ ยี่สิบเอ็ดทับร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ของเซนนี่มายูลูครับผม หนึ่งคนที่ลงมาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับ แล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับ เป็นลูกปิดกล่องนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ มาถึงซองแรกก็ใบรันเลยเหรอ อ่ะ วางไว้ก่อน โอเค ไปครับซองที่สองครับผม ตัด มีหันหลังให้อีกไหมเนี่ย <laughs> โอ้ไม่หันหลังแล้ว เป็นโบนาฟิเดบอลเลอร์แน่นอนครับ ฮึบมาครับ อิบราฮิม เอ็มบายครับผม เป็นมาโค อาเซนซิโอครับผม ย้ายไปแอสตันวิลล่าแล้วเนาะ แบบยืมตัว ฟาเบียงลุยส์ครับ แล้วก็เป็นอานาลเทนัสครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ โบนาฟิเดบอลเลอร์ของอุสมานเดมเบเล่ครับผม คนนี้ซีซั่นนี้เขาโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นเดอะแบกได้เลยหนึ่งคนนะครับ อ่ะ แยกไว้ก่อน ต่อไปครับ ซองที่สามครับ อุ๊ย อื้อหือ มันแน่นมากอะ จริงๆ แน่นจริง อื้อหือ มาแล้วครับ กัปปิตันครับ มาควินยอสครับผม ใบที่สองเป็นหนีเซนนี่มายูลูครับผม ใบที่สามเป็นอีคังอินครับ แล้วก็ลูคัสเบอราโดครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นวิลเลียมปาโชครับผม ก็ผ่านไปสามซอง ต่อไปซองที่สี่เฮ้ย ดันออกมา เป็นแรนดอลโคโลมูอันนี่ครับผม แล้วก็เป็นเซนนี่มายูรูนะ มาจะครบทุกเวอร์ชันแล้วมั้งเนี่ย ดีไซน์ดูเอครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่น่าจับตาดูมากครับ สุดยอดมากครับ performance ในซีซั่นนี้ แล้วก็นี่เลยครับ เดอะแบกอีกคนครับ วิตินยาครับ เล่นดีมากครับ แล้วใบสุดท้ายเป็นอุสมานเดมเบเล่ครับผม เฮ้ย ตอนนี้เพิ่งจะมาพิเศษพิเศษอยู่แค่สองใบเองนะ การ์ดรันหนึ่งใบ แล้วก็เป็นโบนาฟีเดบอลเลอร์นะ แล้วก็นี่ครับ อาชาฟฮาคิมี่ครับผม แล้วก็ใบถัดไปเป็นวิลเลียนปาโชครับผม แล้วก็เพรสเนลคิมเพมเบ้ครับผม แล้วก็เป็นแบรดลีย์บาโคล่าครับ นี่ก็หนึ่งคนที่ฟอร์มโดดเด่นมากครับ แล้วใบสุดท้ายเป็น โอ้โห บาฮิมเอ็มบายครับ ไม่ได้รันนะ แต่ว่าเป็นแบบมีฟอยฟอยมี glitter อยู่ โอเค เอาล่ะ ซองสุดท้าย ค่อนข้างมั่นใจนะ น่าจะลายเซ็นปะวะ อุ้ยไม่ใช่ว่ะ no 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 ฮึบฮึบเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเป็นลายเซ็นแล้วก็กลับหลังหันไว้ให้ด้วยอื้อหือโอเคครับใบแรกก่อนเลยครับวาเรนไซรีเอมิลี่ครับผมโอ้โหโฟกัสหน่อยเพื่อนโอเคชึบแล้วก็เป็นนูโน่เมนเดสครับผมแล้วก็เป็นลูคัสแอร์นองเดสครับแล้วก็เป็นแรนดอลโคโลมูอานี่ครับแล้วก็สุดท้ายครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้ลายเซ็นของใครหนอจึ๊บจึ๊บเอ๊ะเอ๊ะอ้าวด้านไหนเนี่ยทำไมลายเซ็นแล้วมาลองข้างหลังมันคือเห็นแล้วมิลานสคีเนียครับผมเป็นลายเซ็นของมิลานสคีเนียครับเป็นการรันเบอร์เอ่อร้อยเก้าสิบหกทับสองร้อยห้าสิบครับผมโอ้โหได้ลายเซ็นมิลานสคีเนียโอเคครับมันวางบั๊กได้ทุกกล่องจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยแย่มากทำไมถึงวางบั๊กอย่างนี้ล่ะเพื่อนโอ้โหกะว่าแบบอยู่ข้างหน้ามาข้างหลังอยู่ข้างหลังมาข้างหน้าอะไรกันเนี่ยก็หลักๆเลยก็คือได้การ์ดรันของเซนนี่มายูลูนะครับแล้วก็ลายเซ็นของมิลานสคีเนียครับผมมีการ์ดที่เป็นแบบอ่ะซีเนาะฟอยอิบราฮิมเอ็มบายครับนี่เนาะอืมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมแชมป์ UCL ล่าสุดครับปารีสแซงต์แชร์กแมนครับใครสนใจอยากจะลองลุ้นลองสุ่มกันนะครับก็ไปจัดกันได้เลยครับอ่าก็จะมีร้านคิด KidzandKai ครับผมอ่าตอนนี้ก็เหมือนจะมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับแล้วก็ถ้าใครแบบว่าติดตามช่อง YouTube นะครับก็จะเห็นว่าพี่ซุปนะครับก็มีปล่อยกล่องตัวปารีสแซงต์แชร์กแมนอยู่เหมือนกันครับก็ไปลองจัดกันได้ครับแล้วก็มาลุ้นกันดูครับว่าจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนะครับถ้าเกิดใครได้การ์ดอะไรกันก็มาลงในคอมเมนต์โชว์กันได้นะครับจะได้เห็นว่าแบบเฮ้ยคนอื่นได้อะไรกันบ้างนะสำหรับวันนี้ก็ขอไปกับการ์ดมิลานสคีเนียและเซนนี่มายูรูแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ